สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวรถไถแชมป์ทุกท่านนะครับ ต้องขอโทษขออภัยฮะ ช่วงนี้ไม่ว่างครับ วันนี้อยู่กับคูโบต้าตัวใหม่ครับ M6240 ครับ เปลี่ยนเกียร์โดยไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะครับ ตอนนี้ก็เลิกงานแล้วครับ ต้องขอโทษขออภัยฮะ พอดีพี่แชมป์ออกงานทุกวันครับ ไม่มีเวลาถ่ายคลิปลง YouTube เลยนะฮะ ไม่ต้องออกแรงครับ รถแรงไม่ต้องเหยียบคันเร่งครับ นี่เป็นลูกรังนะครับ ดินเป็นหินลูกรังนะฮะ ลูกรังที่เขาไว้ใช้บดอัดถนนครับ ดินตัวนี้ดันง่ายครับ แต่งง่ายฮะ นี่เป็นงานถมสระครับ กำลังสุดเลยฮะ ดิน รถใหม่ๆ ดูยังไงก็สวยครับ ใหม่ๆ อะไรก็ดีกันหมดแล้วครับ ไม่ว่าจะยี่ห้อไหนค่ายไหนครับ ใช้งานไปสักพักก็ต้องดูกันที่การซ่อมบำรุงนะฮะ การดูแลลูกค้านะครับ คันเร่งแทบไม่ต้องเหยียบเลยนะฮะ แต่ดูเพลากลางแล้วเหมือนมันจะเล็กมากเลยนะครับ โอ้สังเกตดู เล็กกว่าพี่แชมป์เยอะนะฮะอันนี้พูดตรงๆนะครับ เพลากลางเขา แทบจะเท่าๆกันกับ ตัว50นะครับ ดูโครงดูเสื้อเกียร์ แล้ว เหมือนกับว่าพี่แชมป์จะ ดูใหญ่กว่านะครับ นี่ถ้าผมจำไม่ผิดนี่ตัวนี้น้ำหนักจะอยู่ที่ 1.8 ตันนะครับ แต่พี่แชมป์ของเรา2 ตัน เอ็ดนะครับ2 ตัน 2,100 กิโลกรัมนะครับ ถ้าพูดถึงเทียบกันแล้วนะดู เพลาท้ายดูอะไรเนี่ยพี่แชมป์เราน่าจะ แชมป์50นี่ น่าจะใหญ่กว่านะครับ ขอบกระทะล้อก็น่าจะอยู่ที่28นะครับ28นิ้วนะเท่ากันครับ แต่ขอบยางน่าจะใหญ่กว่านะครับ ฮะ จักชั่วโมงแล้วครับรถนี่
700
โอ้ 700 แล้วหวะ
700 พอดี
ฮะ
700 พอดีมัน
700 พุ่นหวะ รถฮอดปีแล้วหวะ
เดือนกรกฎาแล้วครบปีมัน
บ่ โอ้ แสดงว่าใช้คักเติบอยู่ซะ
กรกฎาก็ครบปีแล้วนะ
ใช้ดีป่ะครับ สบายแล้วติเนาะ
ไคกว่า 50
ไคกว่า 50 อยู่แม่นบ่
บางหันใส่ 50 ลงตม บางอันนี้ว่าสิหนืดบ่หนืด
โอ้ บ่หนืดเด้ครับ
จวดเลยนะ
ยางมันใหญ่เด้
เออ ล้อมันสูง
ล้อมันสูง ยางมันใหญ่เด้ ใส่ ลางคนว่า 50 กับ 60 เล่นขี้ตมใส่กันนี่ ลางคนว่า 60 สิจม 60 บ่จมเด้
เพราะว่านั่นเฮ็ดรับจ้างเพิ่นบ่ ของเงินทางนี้ มันเคยลมๆ อ่ะ
ครับ
50 เนี่ย อืดไปซั่น อืด อันนี้นี่ลงไปนี่
ไหลไปเลยเห็นบ่ ยางมันใหญ่เนาะ
เพราะว่าย่านแต่ยางมันซื่อๆ เดี๋ยวใส่ไปโดนๆ ถ้ามันบ่ คันขี้ตมมันบีบบ่ออกก็อาจจะได้เปลี่ยนเป็นดอกก้างปลาดอกใหญ่
เห็นบ่
เพราะว่าเบิ่งไว้อยู่ แต่ว่าคันสิเอาอันบักล้ออันนั้น ล้อหยังของมัน ล้อบักไอ้ มันจะมีอีกรุ่นหนึ่งอะนะ ล้อมันจะเป็นหน้าน้อย หน้าน้อย แต่ว่าดอกก้างปลา
โอ้ ดอกก้างปลา ดอกก้างปลาบ่เป็นตาใส่ดอกไอ้
แต่ว่ามาดันจังซี่มันบ่ไหว
ดอกก้างปลานี่ลงตมก็ให้มันได้ลงแน่ คันมันลงอะนะ หนักกว่าซุมนี้อีกของผมน่ะ ของผมขับแชมป์ 50 น่ะ คันสีน้ำเงินแล่นไปแล่นมาอยู่นั่น ทีแรกมันก็ดอกยางน้อยกว่านี้
ว่าโอ้ ดอกแชมป์มันนี่เป็นดอกนั่นนี่
ดอกก้างปลาขวางเลย
ขวางเลยดอก
แม่น แชมป์ เอาไปลงเนี่ย อย่าคิดว่าสิบ่จม คันได้จมอ่ะ
เออ บ่ดีแต่ว่าบ้านเฮามันบ่แม่นนาทรายคือส่วนทางเงินไปบ้านเราบ้าน
แม่นอยู่ครับ คันนั้นทรายแล้วนี่ คันมันได้ลงแล้วนี่ มันยากอยู่
ว่าไปฆ่าอย่างคือกัน ฆ่าบ้านฮ่วมนาทราย
โอ้ สวยครับ รถใหม่ <laughs> สวยงามมาก สบายเลยแหละเนาะ ดันดินอิหยังนี่ คลัตช์ก็บ่ได้เหยียบเนาะ
คันเหยียบก็ได้ มันนิ่มดีอยู่แล้ว
แม่นบ่ครับ
มันเป็นสปริงซื่อๆ ชุดสปริงมัน
อันนี้ชุดคลัตช์ครับ ชุดคลัตช์ไฮดรอลิกนะครับ โอ้ แต่ว่าน้ำหนักก็ท่อกันกับรถผมเนี่ยเนาะ ท่อกันกับแชมป์เลย เอ้ย เบากว่าแชมป์พุ่นนั่นนี่นะ
รถเป่ามันตัน
ตัน
950
แม่นบ่
มันไม่สเปค
โอ้
รถเป่า
ของผมคนแชมป์
รวมหารรวมหยังแล้วก็อยู่ 3 ตันแล้วไป
แชมป์มัน 2 ตันเอ็ดพุ่นเด้น่ะ ตัวรถเป่าอะนะ ครับ
ตามกับ 49
ผู้แล้ว
49 ก็ 2 ตันเอ็ด
ตัวออกมาคล้ายๆ กันเลยนะกับตัว 49 นะ สเปคมันน่ะ ดอกยางอีหยังมันสเปคเดียวกันเบิดเลย อู้อู้อู้
49มันตัวนั้นเราใส่แล้วว่าเราลาก มันลากของใหญ่โพด ฐานกับตัวนี้อยู่เนาะ ด้านหน้าก็ซ้ำกันเนาะ
ว่าเครื่องมันหน่อยนะ 49
แบตเตอรี่ก็ซ้ำกัน
ครับ นี่ดูเพลาท้ายนะครับ เพลาท้าย กระทัดรัดครับ โอ้ย มักนำอยู่แล้ว แต่ว่าเงินบ่ฮอดเนาะ
โอ้ย เอา 50 ไปเทิด
บ่ตก คันแม่นเงินสดก็สิบ่เป็นล้านพุ้นหวา เงินสดฮอดบ่
1,067,000
เงินสดอ่ะ แต่ตัวรถบ่ครับ
บ่
รวมบ่
รวมเบิดอุปกรณ์
โอ้ โอ้ ก็บ่ปานใดเด้ล่ะเนาะ
คันแต่ตัวรถ 870,000 กว่า
รถสวยๆ ครับ ต้องขอโทษขออภัยฮะ ไม่ได้ลงคลิปซะนานเลย นี่ก็มีรถสวยๆ ครับ เพิ่งเห็นฮะ เพิ่นสิออกมาให้อยู่เด้อครับ เหลืออีกห้าคัน
ลงมาอยู่มาถอดตรงนี้นะ เออ ถอดนี่ไง
โอ้ย โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ